สวัสดีครับเจอกันพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับธี่หยด 2ธี่หยด
อืม
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในโรงและตอนนี้กำลัง
ใช่
top form แบบร้อนแรง
อืมขณะที่เราแบบคลิปนี้ on ก็น่าจะ100 กว่าล้านไปแล้วอ่ะ
100 กว่าล้านไปแล้ว ซึ่งก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่มี spoil
อืม
คุณต้นไปดูมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ผมยังไม่ได้ดู วันนี้ก็เลยจะมาคอนเซปต์เดิมว่าให้คุณต้นมาบอกซะหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่ะ
ยั่วน้ำลายหน่อยเพราะคิดว่าเดี๋ยวเสาร์ทีนี้น่าจะไปดู
อืม
ยั่วน้ำลายให้ผมฟังหน่อยว่า
ได้
เอ้ยมันดีสักแค่ไหนวะจะได้ โชว์เพื่อนๆด้วยว่ามันเป็นยังไง
อืม
ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาดูหนังด้วยกันนะครับ มาเข้าก่อนเลยขอความรู้สึกหลังดูออกจากโรงมารู้สึกยังไงคุณต้น
สนุกเลยฮะเรียกว่าแบบ เหมือนความรู้สึกแรกที่รู้สึกได้ก็คือเหมือนผู้กำกับเขารู้ว่าคนดูอยากได้อะไรเขาก็แบบเสิร์ฟมาให้แบบจัดเต็มเต็มที่เลย
คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นอย่างที่คิด
อืมเป็นอย่างที่คิดแบบว่าเหมือนเขาไปนั่งอ่านคอมเมนต์คนดูว่าเอ้ยภาคต่อไปน่าจะมีแบบนี้นะอยากเป็นอย่างนี้อยากให้เหมือนเป็นสวนสนุกหน่อยอะไรเงี้ยแกก็จัดให้เลย เพราะ feel เหมือนแบบเราไปเล่นสวนสนุกเลยแบบสนุกแบบจัดเต็มมาก
คือพี่ดูมาแค่ตัวอย่างอะนะ แล้วมันเป็นแบบในตัวอย่างเลยปะ
เป็นแบบในตัวอย่างเลยแล้วก็รู้สึกว่าจัดเต็มกว่าแต่ตัวอย่างมันยังไม่ได้แบบตัวอย่างมันจะโชว์แค่แบบแอคชั่นกับความน่ากลัวใช่ไหมแต่ในหนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามุกตลกนี่มันโบ๊ะบะเยอะมาก
คือเน้นตลกเหรอ่ะ
ก็ตลกมันจะแซมๆมาเป็นระยะระยะแต่รู้สึกว่ามันทำได้ดีมันทำโบ๊ะบ๊ะแบบชนิดที่แบบทำคนเฮฮาลั่นกันทั้งโรงอะ
สรุปคือมันคือแอคชั่นนำถูกไหม
แอคชั่นนำผีรองแล้วตลกแซม
แล้วอะไรตาม ตลกแซม ผีก็ตลกอะไรเยอะกัน
อ่า <laughs> เผลอๆตลกจะเยอะกว่าผีด้วย
คือมันงั้นแค่งั้นมันก็เป็นกึ่งแบบ action comedy แล้วก็มีผีมาเป็นองค์ประกอบถูกไหม
อ่าใช่
คือดูมาแล้วชอบถูกไหม
ชอบเลยเรียกได้ว่าชอบเลย
ไม่ผิดหวัง
อืม
คือเขาอยากจะไปเจออะไรก็ไม่ได้เจออย่างนั้นจริง
อ่าใช่ฉากแอคชั่นนี่เรียกว่าใส่มาจนแบบมันอะแต่ไม่ได้แบบเป็นแอคชั่นจ๋าๆนะแต่ว่ามันแบบทำออกมาได้มันสะใจคนดู
ดีกว่าอีสานซอมบี้ไหม
โอ้ชัดเจนแบบ อยู่เหมือนนรกกับสวรรค์อะ
น่ากลัวเท่าเหมยไหม
น่ากลัวกว่านี่ขนาดเขาลดทอนความแอคชั่นที่มันแบบไม่ได้น่ากลัวเท่าภาคแรกนะแต่ก็ยังมีกลิ่นอายความน่ากลัวทำให้เราแบบลุ้นรู้สึกว่าน่ากลัวได้อยู่
CG ดีเท่า Split หรือเปล่า
ดีกว่าอันนี้เขาก็มีฉากใช้ CG นะมีแบบให้เห็นชัดเจนว่าเป็นก้อน CG ไม่ใช่ก้อน CG ดิแปลว่าเห็นชัดเจนว่าฉากเนี่ยใช้ CG แต่ว่าทำได้เนียน
พอแล้วกูชงสนุกเกินไปละ
อืม
อ่ะไปไหน ถ้าบอกชอบขนาดนั้นแล้ว ขอข้อดีหน่อย
อ่ะข้อดีก็คือผมรู้สึกว่าหนังอ่ะมันแทบไม่มีช่วงที่น่าเบื่อเลยเพราะว่าตลอดระยะเวลาของหนังเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะสลับกันไปแบบว่าความกลัวความมันแล้วก็มุกตลกที่แซมมาเป็นระยะระยะแบบมุกแบบฮาจริงอ่ะ
คือไม่มีช่วงย้วยถูกไหม
ไม่มี
หนังมันนานเท่าไหร่
หนังมันประมาณชั่วโมง50 นาที
ก็เกือบ2ใช่ไหม
อืม
สมัยนี้เป็นบ้าแล้วว่าแม่งดูหนังชีหมดเวลาทั้งวันเลย
อ่ะใช่
แต่ดีแล้วดีแล้วถ้าหนังสนุกอะนานๆอ่ะดี
อืมแล้วหนังรู้สึกว่ามันไม่เสียเวลาไป setting ตัวละครเลยมากแล้วเพราะว่ามันปูมาจากภาคแรกแล้ว
อ่า
มาถึงก็ใส่ใส่ใส่เข้าเรื่องไปเลย
คือไม่มีย้อย
ไม่มีย้อย
กระชับ
อืม
เฮ้ยน่าดูเว้ยอ่ะ
แบบขนาดนั่งฉากนั่งคุยกันปกติอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าน่าสนใจเลยแล้วก็มาที่แบบเรื่องของพล็อตอะไรเงี้ยหนังเรื่องนี้มันจะแบ่งพล็อตเป็น2เส้นเรื่องหลักๆก็คือแบบ part ของพี่ยักษ์ที่ต้องแบบเข้าป่า ไปแบบตามหาที่มาของไอ้ผีชุดดำอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนต้องไปฟาร์ม item ล้ำค่าไปปราบผีชุดดำด้วย
มีฟาร์ม item ด้วยเหรอ
ใช่
คือไปเก็บของขลังว่างั้น
อืม
เช่ไปเก็บดาบศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บกระสุนเวทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเครื่องรางไสยเวทเขามาใช้พอภาคนี้ผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนโทนแบบปรับให้มันเป็นแฟนตาซีเต็มตัวเลย เนี่ยนำเรื่องพวกแบบเครื่องรางของขลังเนี่ยเอามาใช้เต็มที่เลย
ก็คือเป็นจอมขมังเวทไปแล้วถูกป่ะ
อืมเกือบเป็นจอมขมังเวทแล้วถ้ามีเอฟเฟกต์กับตอนไล่เวทเนี่ยใช่เลย
ก็พี่อ่านรีวิวมาบางอันเขาบอกเป็นคอนสแตนตินไปละ
อ่าใช่
คอนสแตนตินไปละ
ก็พี่ยักษ์นี่เรียกได้ว่าแบบโหดจนผีต้องร้องขอชีวิตเลย
สนับเวทมนต์ต่อยผี
อืม ใช่แล้วก็แบบอีกเส้นเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเหมือน part ของครอบครัวพี่ยักษ์อะไรเงี้ยที่ต้องเหมือนเอาชีวิตรอดจากพวกผีอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าภาคเนี่ยเขาทำได้ดีเขาแบบเพิ่มบทของบรรดาครอบครัวพี่ยักษ์ให้มีบทชัดเจนเด่นมากขึ้น อืม
เข้าใจเข้าใจ
ใช่แล้วก็แบบเล่าเป็นช่วงองค์แล้วกันว่าความรู้สึกเป็นยังไงช่วงองค์แรกก็จะมาโชว์ความโหดของพี่ยักษ์ก่อนว่าแบบช่วงเวลาจากภาคแรก3 ปีเนี่ยพี่ยักษ์ไปทำอะไรมาบ้างไปเก็บเวลไป
ไปฟาร์มไปฟาร์มฟาร์ม
ใช่ ก็โชว์ความโหดว่าเป็นหมอผีแกปราบผียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยไงพี่ยักษ์ต่อยไง
ใช่ที่เห็น
กูเดาได้เลยปราบผียังไงพี่ยักษ์ก็ไล่มนต์ต่อยหน้าผีจนกว่าผีจะตาย
อืม <laughs> กระทืบผีแบบ
กระดื้อผี
โหดแล้วก็จะเห็นแบบว่าเคมีของพี่ยักษ์กับจ่าเนี่ยเรียกว่าลงตัวเข้ากันได้ดี
ส่วนจ่ารอดมาเพราะผียิงไม่แม่นถูกไหม
<laughs> ใช่ใช่ ในหนังมีขยี้ให้ดูโชว์แผลให้ดูด้วยว่าเดี๋ยวกูโชคดีนะว่าผียิงไม่แม่นอะไรเงี้ย
แต่กูไปดูมาแล้วมันแม่น
<laughs>
มันแม่นเข้าหน้ามึงเต็มๆเลย
แต่ต้องรอดผมบอกเลยว่าจ่าต้องรอด
โอเค
อ่ะแล้วพอมาองค์สองก็เป็น part เดินป่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเล่นกับ concept ของการแบบเดินป่าแบบ ได้น่าสนใจเพราะว่าแบบ
ออกไปทรงแบบตะลุยป่าเพชรพระอุมาอะไรเงี้ย
ใช่เพชรพระอุมาล่องไผ่หรือแบบใครชอบดูละครแบบอังกอร์อะไรเงี้ยจะชอบ feel นี้เลย
อินเดียนาโจนอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่ามันจะมีการแบบเอาตัวรอดในป่าเรื่องแบบ อะไรควรทำไม่ควรทำในป่าแล้วก็
เจอพวกสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้ไหม
มีแบบ สัตว์สัตว์ประหลาด
โผล่มาในป่า
ความในความเชื่ออะไรเงี้ยโผล่มาในป่า
เช่น่าสนใจนะ
แบบพวกผีป่าพวกอะไรมาเงี้ยการอยู่บนนั่งร้านกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยถ้าอยู่บนนั่งร้านนี่ต้องเจอเสือสมิงไหมเนี่ย
อ่าก็ต้องไปลุ้นกันในเรื่องเอา เรียกว่าทำได้ดี แล้วก็จะมีแบบ ยังไงถ้าผมจะให้ concept ตรงนี้เขาเรียกว่าโหดมันฮา
โหดมันฮา
อืม ส่วนช่วงองค์สามเนี่ยก็เขาจะมาเหมือนเล่นที่โรงแรมแล้ว โรงแรมเนี่ยก็จะให้ feel แบบ The Shining เลยเหมือนรู้สึกว่าเขา reference มาเลยเพราะมันมีทั้งตัวละครเด็กแล้วก็มีตัวละครจิต
แล้วแบบ พี่เห็นมุมกล้องพี่ก็คิดเหมือนกันว่าน่าจะ
ๆอืม
reference The Shining มา
ใช่
มุมกล้องแบบทางเดินอ่ะ
อืม
เออไม่ทางเดินทรงทางเดินอ่ะ
อ่า
ตอนนี้กลายเป็นตำนานแล้วใครๆก็อยากทำมุมนี้
อ่าใช่
แล้วมันดูหลอนดิ
ใช่ใช่ ซึ่งทำได้ดีแล้วบิวเป็นผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบใส่ความน่ากลัวมาได้เยอะที่สุดแล้วเพราะช่วงอื่นมัน
มีฉากเอาหน้าทะลุประตูป่ะ
อ่ะไม่มีเกือบบีแล้ว
โอ้เสียดายวะ
อะไรพอรู้สึกว่าพอไม่มีพี่ยักษ์อยู่อ่ะมันทำให้รู้สึกว่า
ไม่ปลอดภัยเหรอ
เออมันไม่ปลอดภัยเพราะพี่ยักษ์มันเหมือนสายบวกกับผีอ่ะ
มันไม่มันต้องมีคนบวกไง
อืม
พอไม่มีคนบวกผีมันก็จะดูอันตรายขึ้น
อ่าใช่
เออ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนช่วง Final Boss Fight แล้ว ก็เรียกว่าสนุกมันแบบสะใจคนดูมาก
เดิน เดินเดินเข้าม่านควันไหม
นะ
ก่อนเข้า boss fight ต้องไปแบบนั่งลงข้างกองไฟก่อนงี้ป่ะเออแล้วก็เซตของก่อนแล้วก็เดินเข้าหมอกไป
อืม อ่า
นะใครไม่ get ก็ไม่ get ใคร get ก็ get
ใช่ใช่ อาจจะมีไปเข้าหมอกควันเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตรงในโรงแรม
อ๋อ
แต่ก็คือแบบ boss fight นี่รู้สึกว่ามันทำสะใจคนดูแล้วก็แบบว่า แอบรู้สึกสงสารผี
โอเคคือมันกระทืบผีไส้แตกเลยว่าเออเรื่องนี้น่าดู
<laughs> กลายเป็นจากภาคแรกที่ผีเป็นผู้กระทำคนมาภาคเนี้ยคนเป็นผู้กระทำผี
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจมาก
แล้วคราวนี้มาพูดถึง part ตัวละครบ้าง
อืม
อ่ะตัวละครอย่างเงี้ยพี่ยักษ์เรียกได้ว่าเท่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโหดขึ้นแล้วก็ปากหนักขึ้นด่าผีแบบมันนะ
แค้นไงแค้นมึงทำน้องกูเหรอ
ใช่ อืมด่าบทไปสนลูกใคร
เนี่ยดีดีดีเป็น concept ที่ดีเพราะดูทรงพี่ยักษ์มันดูทรงนั้นอยู่แล้ว
อืมแล้วก็แบบพอดูแกมันเป็นสายเหมือนสายช่ำเรื่องหมอผีด้วยก็แบบมีการเล่นเครื่องรางอะไรอย่างงี้ก็เออชัดเจนดูเท่ดี
น่าดู อืม
อ่ะต่อมาก็จ่าคนนี้แบบเรียกได้ว่าเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเอาจ่ากลับมา
ก็เห็นว่าเป็นคนตบมุกใช่ไหม
อ่าใช่เรียกได้ว่าเหมือนเคมีแกกับพี่ยักษ์เนี่ยเข้าขากันดีมากคนหนึ่งคนชงคนหนึ่งคนตบอะไรเงี้ยมันโบ๊ะบะกันดีเหลือเกิน แล้วตัวละครจ่านี่เรียกได้ว่าเป็นสีสันของเรื่องที่แบบเด่นไม่แพ้พี่ยักษ์เลยถ้าแบบว่าภาคเนี้ยมันขาดจ่าไปผมว่าความสนุกมัน drop ลงไปเยอะเลย
อืมก็เป็นไปได้ก็ถึงต้องเก็บจ่าไว้ไง
อืม
จ่าถึงก็ต้องโยกสมองหลบ
ใช่
ไม่งั้นเราก็เรื่องนี้จะไม่ฮาหรือว่า
อืมใช่อ่ะต่อมาเป็นที่ไอ้ผีชุดดำผีชุดดำนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับของพี่ยักษ์ได้สมน้ำสมเนื้อดีพี่ยักษ์ปากหนักไอ้นี่ก็ปากหนักเหมือนกัน
ผีมันก็ปากดีไม่แพ้กันเออ
ใช่ ด่ากันสนุกดีแค่มันด่ากันก็สนุกแล้วเราไม่ต้องสู้อ่ะ
แค่เอาคนมายืนด่ากันคนกับผียืนด่ากันมันแล้วใช่ไหม
ใช่ อืมแล้วผีมันก็เรียกได้ว่าอัปเกรดตัวเองเพิ่มเหมือนกันพี่ยักษ์ก็ได้อัปเกรดมามันก็อัปเกรดเหมือนกัน
ผีก็ไปอัพมา
ใช่
คือนอกจากพี่ยักษ์ไปฟาร์มแล้วผีก็ไปฟาร์มเหมือนกันเหรอ
อืม
แต่ใช่ไม่ธรรมดาผีเก็บเวลเหรอ
ใช่ใช่ ผีเก็บเวล
เออแต่ก็ดีดีมันจะได้แฟร์หน่อยไม่งั้นถ้าพี่ยักษ์โหดขนาดนี้แล้วผีมันอ่อนก็ไม่ไหวป่ะ
ใช่ อืม
เออ
ต่อมาก็เป็นเหมือนพวกครอบครัวพี่ยักษ์พวกหยาดยี่ ยอดอะไร
มันยังเป็นตัวประกอบมันไม่เป็นตัวประกอบไปแล้ว
ไม่เป็นตัวประกอบและมีบทเด่น
ไม่ ไอ้น้องมันสองคนน่ะ
นะฮะ
เป็นตัวประกอบไหม
ไม่
ไอ้มีหมดแล้ว
ทุกคนได้มีซีนโชว์ของตัวเองหมดเลย
อ๋อได้มีซีนแล้วเหรอ
ทั้งพ่อยังได้มีซีนโชว์ของเลย
ตัวแม่ยังน่ารำคาญอยู่ไหม
ไม่ละ แม่ก็ด่าผีเหมือนเดิม
แม่ก็ด่าผีเหมือนเดิม
ผีเชี่ยอะไรอย่างนี้แต่แม่นี่ก็จะบทเยอะแม่กับหยาดจะได้บทเยอะหน่อย
<laughs> อืม ดีแล้ว ชอบน้องหยาดอยู่แล้ว
อ่ะ อืมก็จะเป็นเยอะเป็นพิเศษสองคนนี้แต่ขนาดน้องน้องที่เป็นเด็กอ่ะน้องน้องยี่ก็ถือว่าก็มีซีนโชว์ของคนเดียวเยอะอยู่อ่ะ
ก็มีช่วงนี้แบบหลุดไปคนเดียวใช่ไหมเหมือนในตัวอย่าง
อืมใช่เป็น feel The Shining เลย นั่นแหละแล้วก็ ส่วนแก๊งเดินป่าเนี่ยรู้สึกว่าใส่มาเป็นสีสันของเรื่องได้โอเคอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าตัวละครมันแอบแบนๆไปนิดนึง
ก็เขาเอามาตายไม่ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยกูไม่ได้ดูกูยังรู้เลยเขามาตายอยู่ว่าเดี๋ยวเอ้ยแต่นั่นแหละมันใส่มาเพื่อเป็นให้พี่ยักษ์ยืนเฉย
อืมยกเว้นตัวที่เหมือนเป็นลุงหัวหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแกมีมิติกว่าคนอื่นนิดนึง
ๆอ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บทเด่นกว่าคนอื่นหน่อย
แล้วมันอยู่ในป่ากันนานแค่ไหนทั้งองค์เลยปะ
ก็เกือบทั้งองค์เลย
องค์หนึ่งอะนะ
ใช่
ถึงองค์
ก็องค์สององค์สองช่วงกลางเรื่อง
องค์สองอยู่ในป่ากันยาว
ใช่แต่ว่าก็ต้องเสียสมาชิกไปทีเรื่อยๆอืม
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ใช่ แล้วก็มาที่ข้อเสียมาดีกว่า
อ่ะข้อเสียหน่อยขอฟังข้อเสียหน่อยดิชมเปราะมาทั้งคลิปแล้วไหนฟังข้อเสียหน่อยดิ
ข้อเสียเนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามันจะมีการกระทำบางอย่างที่มันดูแบบแอบไม่ make sense
ไม่สมจริงอะไรเงี้ย
ใช่แต่มันเหมือนแบบมันทำเพื่อให้หนังมันสนุกอะมันก็เลยแบบว่าถ้าเราไม่ไปโฟกัสกับมันอะเราก็จะไม่เห็นแผนตรงนี้
ไม่ make sense แค่ไหนไม่ make sense แบบสุดๆไปเลยหรือว่าก็แค่แบบว่ามึนๆ
มึนๆแบบตีมึนกูจะไปทางเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ตีมึนเฉยๆ
อืม
โอเคเข้าใจ
แต่ก็
บางทีมันต้องมีบ้าง
ใช่
บางทีหนังผีหนังแอคชั่นอะไรเงี้ยมันต้องมีการกระทำโง่ๆบ้าง
ใช่
ไม่งั้นหนังมันไปไม่ได้
เหมือนทำเพื่อให้หนังมันเดินอ่ะ
เหมือนเวลาเคยดูหนังผีป่ะมันจะมีพวกแบบคันอ่ะ
อ่าฮะ
แบบทรงเนี้ยมึงเดินไปอ่ะมึงโดนแน่ๆมึงยังจะไปอีกเหรอ
อืม ใช่
ทรงนี้ยังไงมึงโดนผีเล่นมาทั้งเรื่องแล้วนะ
อืม
ทรงนี้มึงก็ยังจะไปเช็คอีกอย่างนั้นเหรอ
อ่าฮะ
มันต้องมีแบบจังหวะอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ต้องมีแบบ เฮ้ยกูดูแล้วกูหงุดหงิดแต่ว่าอะไรอันนี้ก็ทำให้หนังมันเดินเนี่ย
ใช่ แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเหมือนเป็นแบบตัวละครบางตัวรู้สึกว่ามันน่าจะมีบทเพิ่มกว่านี้สักนิดหนึ่งบางตัวมันดูจืดจางเกินไปอะไรเงี้ย
บทน้อยไปเหรอ โอ้ถ้าภาคที่แล้วมีจืดต้องเยอะ ภาคแรกนี่แบบใครมีบทบ้างอะ
อืม
ใครประโยคพูด dialogue ไอ้สองพี่น้องพูดกี่ครั้งเอง
อืม
มีแค่ผมโกรธพี่เสร็จแล้วแม่งก็โยนทิ้ง
นะฮะ
กับอีกอันนึงผมตามพี่แม่งก็โยนทิ้งเหมือนกัน
อืม
ที่สองคนนี้เอาออกได้เลยภาคที่แล้วอะ
ใช่ ที่เสียดายสุดก็น่าเป็นไอ้ประดิษฐ์แฟนของหยาดที่มันขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
บทน้อยเหรอ
บทมันจืดจางไปหน่อยอะ แต่ก็มีได้โชว์อะไรบ้างแต่ก็รู้สึกว่ามันแอบจืดไปหน่อย
ผมว่าเขาเลือกแล้วล่ะพี่ว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเกลี่ยบทไปทางไหนไงเขาก็คิดว่าเอาไอ้นี่มาแบบ
อืม
ดาดๆเพราะ
ใส่มาหน่อยอะไร
ใส่มาหน่อยให้มันมีแบบมีเส้นเรื่องแต่ว่าคงไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ถ้าได้ดู
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม <laughs> แอบขัดใจ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นทุกคนก็คือเรื่องการ tie-in เพราะว่ามัน tie-in แบบเด่นชัดเจนมาก
tie-in ชัดเหรอ
แบบtie-in แบบชัดอะมันเป็นช็อตแบบ
พูด tie-in ได้เลย tie-in อะไรวะ
tie-in เซเว่นอัพ
เสย
มันให้
ทำไมณเดชน์ก่อนต่อยผีมึงแดกเซเว่นอัพอย่างงี้เหรอ
มัน feel นั้นอะมันให้ความรู้สึกเหมือน feel ตอนดูเรื่อง Friend Zone ที่นายณภัทรกินน้ำคิตตันอะ
โอ้โห
มันช็อตแบบช็อตโฆษณามากอะ
เจ๊อีกหน่อยก็ปกติเนี่ยเซเว่นอัพใช่ไหมแม่งเอาลาดผี
อ๋อ ใช่
เอาลาดผีมึงโดน
อืม
เลย เอาขวดเซเว่นตีผีอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แบบพ็อปที่เป็นเหมือนป้ายโฆษณาที่มันแบบใหม่เหลือเกินดูไม่เข้ากับ
ไม่เข้ากับสถานที่
สถานที่เพราะว่ามันเด่นแบบสีชัดเจนมากว่า
เซเว่นอัพอะนะ
ไม่ใช่แค่เซเว่นอัพมีหลายอย่างอยู่
มีหลายอย่าง
ของหลายอย่างรู้สึกว่า
คือเป็นหนัง tie-in
spot ชัดมาก
เป็นหนัง tie-in เยอะเลย
ชัดมากแต่ว่ามันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นมันไม่ได้มีผลอะไร ของเนื้อเรื่องมาก
คือไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลยแค่รู้สึกว่าแม่งโดดออกจากซีนเฉยๆ
ใช่รู้สึกว่ามันโดดไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องหาเงินใช้
อืม
เราสปอนเซอร์มามันต้องได้ตังค์ไง
ใช่ใช่
ได้ทุนจะได้ไม่ต้องเยอะ
อืม
กำไรจะได้เน้นๆให้อภัยได้
ก็เรียกว่าให้อภัยได้ แค่มันตะขิดตะขวงตานิดหน่อยว่ามันเด่นไปปะ
หนังมันดีแต่ก็ตะขิดตะขวงเฉยๆ
อืม
ที่จะถ่าย
เหมือนไม่เรียกว่า tie-in แล้วอะเรียกว่าช็อตขายของ
แล้วถามเรื่องไงหมดยังข้อเสีย
<laughs> ประมาณนี้
ถามเรื่อง sound effect เป็นไง
sound effect เฮ้ยทำดีทำดีอันนี้ลืมพูดไปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพวกเสียงเพลงอะไรเงี้ยเขาเหมือนใช้ feel เหมือนออร์เคสตราทำให้มันดูแบบ
อ๋อ
หนังมัน grand ขึ้นใช่
ก็คือหน่อย ก็คือหน่อยก็คือเข้าใจออเคสตรา
อืม
sound effect เยี่ยมใช่ไหม
ใช่ใช่ทำได้ดีไม่
CG ก็เยี่ยม
อืม
ชี้มันแอคชั่นอ่ะแอคชั่นเป็นไง
แอคชั่นเรียกว่ามันสะใจมันก็เป็น feel เตะต่อยรู้สึกว่าเตะต่อยเยอะกว่ายิงปืนอีก
แต่ต่อยไม่แปลกไม่แปลก
ปืนก็มียิงบ้างแต่ก็แบบเน้น ช็อตระยะประชิดช็อตอะไรอย่างนี้ทีเดียว
แล้วพวกตัดต่อเงี้ยดูรู้เรื่องใช่ไหม
ดูรู้เรื่องชัดเจนแบบ
ดูมัน
จังหวะดีแบบจังหวะเล่นมุกเขาวิวมุกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นตอนนี้รู้สึกว่าเออมุกมึงได้หาลั่นเลย
โอเคคือนี่ไปดูหนังตลกมาวะเนี่ย
<laughs> ใช่
ตอนนี้พี่พอพูดมาฟังมาพี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามึงแอคชั่นนำหรือตลกนำแล้วเนี่ย
อืมที่แน่ๆไม่ใช่ผีนำอ่ะ
ไม่มีไม่นำแน่นอนเรื่องนี้คุณต้น
เออ
confirm นะครับผีไม่นำ
ใช่
ไม่แอคชั่นก็ตลกเลยแหละสักอย่างหนึ่งนำ
อืม มันโบ๊ะบ้ากันเหลือเกิน
คนไทยชอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่เรียกว่าตรงไทย
คือคิดดูนะเว้ยหนังที่ขายดีของเรา ผี
อืม
ตลกแอคชั่น
ใช่
ครบ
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 เน้นชูสามอย่างนี้ครบเลย
ถ้ามี ความรัก rom-com comedy อย่างเงี้ย
อืม
กูบอกเลย perfect แล้ว ที่แบบว่าหนังไทยขายได้
อ่ะฮะ
สี่ช่องละ
อืม
อันนี้ไป3ละ โอเคนะโอเค
นะ
มาแล้วถ้าข้อเสียหมดแล้วไหนบอกเพื่อนๆหน่อยสิว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครบ้าง
เอาจริงว่าผมรู้สึกว่ามันเกือบจะเหมาะกับเพศทุกวัยเลยถ้าแบบไม่ซีเรียสเรื่องคำหยาบเพราะคำหยาบ
คำหยาบความรุนแรงขนาดไหน
ความรุนแรงมันก็จะมีแบบ หน้าเละแหวะบ้างอะไรบ้างแล้วก็คำหยาบนี่ <laughs> ด้วยความที่พี่ยักษ์ปากหนักอ่ะ ก็เลยแบบด่าจัดเต็มอ่ะ
ด่าทุกคนด่าทุกอย่างด่าทุกสิ่ง
ใช่ไม่เว้นหมดเลยอ่ะ
คือ
ครบทุกสิ่งสารสัตว์
โอเคพูดแค่นี้ก็โอเคละ
แค่ไม่มีอวัยวะ
แค่นี้อวัยวะยังขาดไปนะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
อวัยวะก็ยังแบนอยู่ยังพูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้แต่
อืม
Netflix พูดได้นะ
อ่ะฮะ
Netflix พูดได้นะ
แต่ในสิ่งสารสัตว์มาครบ
มันฉายลงก็ได้ประมาณนี้แหละ
อืมเพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวแบบภาคแรกแบบความน่ากลัวนี่มัน เขาเหมือนแทบจะตัดทิ้งไปเลย
ก็คือพูดง่ายถ้าใครแบบเป็นไม่ชอบหนังผีก็ยังไปดูได้อยู่
ใช่ใครกลัวผีดูได้สบายเลย
โดยผีดูได้สบายแต่ใครอยากไปดูหนังผีคือไม่ใช่
อืมใช่เพราะว่ามันจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบหนังผีน่ากลัวเลย
คือคาดหวังว่าจะไปเจอหนังผีน่ากลัวแบบธี่หยดภาคแรก
อืม
ไม่เจอนะใช่ไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
อาจจะรู้สึกผิดหวังได้เลย
โอเคก็ประมาณนี้ถ้าเข้าใจก็คือพูดง่ายมันไม่ใช่หนังผีไม่ใช่หนังผีอีกต่อไปดีกว่า
อ่าประมาณ
ตอนแรกจะคำว่าไม่ค่อยหนังผีเท่าไหร่แต่เดี๋ยวพอพูดไปแล้วสุดท้ายแล้วไอ้เชี่ยแม่งไม่ใช่หนังผีเลยกูซวยเลย
หนังคนปราบผี
เป็นหนังคนปราบผีซะมากกว่า
อืมปราบปีศาจอะไรเงี้ยคือบอกว่าจอห์นคอนสแตนตินก็ได้อะ
น่าจะเป็นคอนสแตนตินมาก เป็นคอนสแตนตินมากกว่าเป็นอินซิเดียสถูกป่ะ
อืมใช่ใช่
เพราะอินซิเดียสมันยังปราบผีแต่มีหลอนเยอะ
หลอนเยอะใช่
หลอกเยอะแต่ถ้าเป็นคอนสแตนตินเนี่ยแม่งต่อยกับผีเลยไม่มีหลอนไม่มีอะไร
ไล่ซัดเออไล่ซัดผีเลยตอนแรกผมนึกว่าจะมาแบบ Evil Dead ภาคไอ Army of the Dead อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมาด้วยความที่ผีมันน้อยกว่าอะไรก็เลยไม่ใช่ตรงนั้นแต่ว่าก็บู๊บู๊แบบจอห์นคอนสแตนตินดีกว่า
แล้วสรุปแล้วพระเอกตัดมือแล้วเอาเลื่อยมาติดแทนป่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มีแต่พระเอกใช้หมัดกำปั้นล้วนผูกพยันท้าวเวสสุวรรณ
เท่ดีว่ะ
อืมหรือว่าแบบ feel Resident Evil ก็ได้แบบ feel ภาคสี่
น่าสนใจ
ลีออนด่าผีอะไรกันนะ
ได้
ทรงนั้นทรงนั้น
น่าสนใจน่าสนใจก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
พอฟังแล้วพี่บอกเลยว่าน่าดูเข้าไปใหญ่เดี๋ยวต้องหาเวลาไปดูให้ได้ละ
แนะนำเลยฮะ
รู้สึกน่าจะมันมากๆอยากเป็นหนึ่งคนที่ช่วยดันให้ถึงพันล้าน
อืม อ่าฮะ
เรื่องนี้มีศักยภาพถูกไหม
มีศักยภาพสูงเลย เพราะว่าผมความรู้สึกส่วนตัวนะผมมองแค่ว่ามันเป็นหนังไทยที่ดีที่สุดในปีนี้เลย
ก็แน่ดิหนังไทยปีนี้มีอะไรให้กูดูบ้างอะ
รถทัวร์
รถทัวร์ อย่าไปพูดถึงเขาเยอะอย่าไปพูดถึงเขาเยอะ โอเคครับก็ประมาณนี้
อืม
พอหอมปากหอมคอให้เป็นแบบน้ำจิ้มให้เพื่อนน้ำลายสอกันอยากดูกันไปหน่อย
ใช่ ฮะ
โอเค
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
แล้วมีความเห็นอะไรยังไงมาคอมเมนต์ไว้เลยนะแต่ว่าใครไปดูแล้วอย่าเพิ่ง
อืม
spoil นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าถ้า เรื่องนี้ดูทรงแล้วมีโอกาสที่เราจะมา พูดถึงเนื้อหากันเต็มๆ
อ่ะใช่
มาวิเคราะห์กันอีกรอบแบบจัดหนักจัดเต็ม
อืม
spoil ในคลิปหน้า
ไม่ใช่บางอย่างไม่ควร spoil จริงๆเพราะมุกบางมุกถ้ารู้ spoil แล้วมันจะแบบไม่สนุกเลยนะ
เดี๋ยวเราเอาหนังมันไหลไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงหนังเรื่องนี้กันอีกครั้งนะครับถ้า
ใช่
กระแสนิยมมันยังแบบฮึกเหิมกันอยู่
อืม
ก็รอไว้หน่อยแล้วกันอย่าเพิ่ง spoil นะครับ community จะได้น่ารัก
นะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยหรือจะเป็นชาว WOKE ด้วยกันก็ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ